กะอย่าเสือเด้อ ไปร้อยเอ็ดสารคามโคราชจมมองใดซาปัด ว่าไผว่าอีการท้องลำดีคนฟังกะอย่าเสือเด้อแม่เด้อไปลำใส่คนเบื่อเปิดนายพ่อตายลำบ่ดีดอกนายแต่หากมีคนจ้างคันแม่นสร้างกะแม่นสร้างห่วงนายคันแม่นไหวกะบ่มีคนใส่คันแม่นไพ่กะแม่นไพ่สามใบคันแม่นไส้กะแม่นไส้ป่าจอมลำสำนียะสวาจังใดเด้อลำจักสีกะบ่มีงูมีบ่างูงูป่าป่าคือความเปิ้นสาคันเปิ้นซากะเป็นซาคันแม่นตากะแม่นตากุนหลูคันแม่นผู้กะแม่นผู้ฉีไก่แนวขวนแดงแดงลำเมื่อนี้มงคลยะสู่เหตุกันเฮียงวดรองกันไว้เพิ่นว่าไปคอยคอยมันจังบ่เหยียบน้ำพนาไปงามงามนอหยาข้าสิว่าปะตีนเจ้าเราพ่อจอนผ่านแลนจอนผ่านแลนบินแกนเชิงเอ่ยเราพ่อต่ำต่อลุมของไอยาบินอดสร้างเลี้ยงน้องไปบัดหาดึกสักใส่ราชไห้สีข้อลำทำนี่พอเลวก็จะจากกันหนีลำวันนี้เพราะว่าฉันลำไทยพอคุณลำเดี๋ยวไปมากเถียงมากสอบไปลำถามคุณอื่นสาวนางว่าสีคืนแต่ละก็สามาเจ้าว่าเขาใส่หูไปละก็รู้ว่าเจ้ากินเกินคนแม่จันหอมลำดีกับว่าท้องถึงใดละพอแถวทั้งไทยชัยภูมิเขาสองให้ท้องเดือนดินบ่หันสู่ทองเขาคิดต่อใดแห้งเศร้าอังเดาอังในโบราจะละที่ทำสันไหนจะใส่พ่องานแล้วหรือเด้อเพียมหรือละสิหนีสันแล้วหนีสันแล้วลมหนีคนพี่ให้คนให้แตกเตว่าสาทำบ่ไอสาทำบ่ไอ อ้าว จังไดก็อ่อนก็ย่อมไว้สักวันดอกว่าให้ก็อย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเฝ้ายองเด้อพี่น้องบ้านดอนป้าป่าก็ดีบ้านหัวดอนศาสตร์ก็ดีอย่าสว่าแต่พี่น้องเจ้าของมาล่ำเรายองแต่บัดนี้ดีบัดผู้อื่นฟังเราพ่อน้ำตาแตกสุดตัวเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้ก็เลยบ่กล้ารับรองตัวเมื่อนี้เป็นเมื่อหยังเมื่อนี้เป็นมือบุญคือศรัทธาแปลว่าความเสื่อมหมอแค้นสุโพดอนปุ๋ยของเฮาหรือว่าพ่อน้องพลอยหาไทยทิพย์เฮาเพิ่นสิเฮ็ดบุญหาแม่ยาคำตันดอนปุ๋ยของเฮาก็เลยเอิ่นพี่เอิ่นน้องศิลปินหมอลำทั้งหลายมาประคับประคองมาเสพสองสลองงานเสือแล้วว่าคุณพ่อนั่นก็มีคุณแม่น่ะก็มีเพิ่นจังได้สร้างน้ำทำบุญหาผู้ลมผู้ตายเพิ่นว่าตายไปแล้วก็ทำบุญหนุนส่งบ่แม่นตายแล้วถิ่มบ่มีเอื้อว่าเอาหา อกเสน่หาฝันไก่กันบ่หูข่าวหาลังเข้าบ่ส่งให้จักไปเทวทีใดผู้พ้นไปขายค่าก็ยังมีเวลา ละคืนบ้านโดยคื นสอง น้อแม่น้อ ไปขายเขาขายของก็ยังกัดเต้าโคงคืนบ้านว่าถิ่นฐานไปทำงานยังมีมือเวลากลับอยู่บัดแม่ยาคำตันนอนปุ๋ยเฮานอนเล่าได้ไต่จากหมู่คณะญาติพี่น้องไปเลี้ยวกะบ่เห็นชีพจรกะบ่เต้นบอกว่าน้อหมดหวังอนิจจังอนิจจาวัฏสังขารลาวบ่เที่ยงตรงนอขันเป็นละบ่มีวันสิงูคงกะเพิ่นมา ดอกคุณแม่ โอ้ยกระแสจิตขาดแล้วสูญสิ้นกว่าสู่แนวเขายังเป็นคนเด้อแม่เด้อสร้างความดีไว้แล้วจังไปสู่ทางดีเด้อแม่เด้อจังคุณแม่ยาคำตันของเฮาผู้เล่าไตเป็นผีจากไปเด้อไก่แล้วเราวิญญาณเจ้าไปอยู่ใส่กะตามแล้วให้ขึ้นมา น้องสากร ลูกหลานเจ้าลูกชายเจ้าลูกไผ่เจ้าเพิ่นได้คิดเด้ออ่อนตอนจังทำสร้างแม่ละส่วนบุญเด้อแม่เด้อ โอ้ย น้อย ลันเอิม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะจังได้ว่าหมอแค้นสุพจน์ละว่าเอี่ยเอ้ยมาเมื่อนี้กะระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณแม่คำตันของเล่ายากหลายเกิดมาแล้วมาเลี้ยงลูกตัวว่าลูกสิใหญ่เป็นคนเพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่กว้างใหญ่ไพศาลจนว่าเหลือประมาณกระเบื้องดินกับฟ้าคุณบิดาประมวลใบ21ไข่บอกคุณมารดามี12ถ้วนควรประมวลใบว่าอ่านเห็นมันหนักเป็นจังสี่ให้ควรทำห้อนเขตแน่เด้อเฮาทำผิดขออภัยอย่าโกรธเคียงแข็งตัวพ่อแม่เฮาเปรียบคือพ่อใส่ตนเพื่อสาใบไข่กาบเฮาเป็นลูกอ่อนหน่อยอาศัยสนว่าเพิงอิน เปรียบเฮาใส่ดอกน้อยง้อยงากินผลเฮาเป็นคนเปรียบคือสักกูนาดกกะสวงกินบินแซวลังตัวกินเดียมแล้วเทิงบินหนีแล้วขี่ใส่อุปมาปะไม คือเพิ่นเลี้ยงลูกน้อยจนเฮาได้ว่าใหญ่สูงเข้าพ่อแม่เพิ่นนั่นมุ่งหวังถึงยามชราผู้ลังคนใหญ่ขึ้นมาแล้วลืมคุณบ่ตอบแทนสาซ้ำบ่คิดเห็นคุณเขาผู้ดูแลถูกเศร้าคำ สาวฟังลำอยู่หน้าห้านเดิม เลี้ยงแน่เด้อเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงแน่เด้อเลี้ยงเพิ่นให้เป็นธรรมคือเพิ่นเลี้ยงลูกน้อยจนเฮาได้ แม่นใหญ่สูงจนเฮาได้ แม่นใหญ่สูงเด้อแม่เด้อ โอ้ย เด้อ อันนี้ สุพจน์เล่ากันเลยคือพ่อบุญไม่ใช่คำตันที่เพิ่นเลี้ยงมาผ้าใหญ่ห่อเขามกจกเขาป่อนแต่บ่ท่านใดก็ใหญ่มาบัดมาลมเสียหายตายเสียจากก็เลยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมืออื่นเศร้าสิทอดหอดอกเพิงหรือว่าเฮ็ดบุญแจกเขาถวายหอดอกเพิงมืออื่นเศร้าแต่ว่าเมื่อนี้นี่ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มเอามาล่ำงั้นห่อข้าวต้ม สวดมนต์แล้วเก็บแล้วเรียบร้อยแล้ว
ข่อยฮู้จักแล้วว่าคนบ้านเฮาเป็นหยังคือบ่รวย ถวายยามใดถวายแต่หอดอกเผิงหน้าที่ถวายคอนโดคือเขาก็บ่เป็น
แต่ว่ามื้อนี้ไปเบิ่งเด้อ ถวายคอนโดรถเก๋งคันใดงามมีเบิดมื้อนี้ จะว่ารถจะว่าอีหยัง
เจ้าสิเอาหยังแหน่เจ้าฝากข่อยไว้ข่อยสิจัดการให้
เอาฝากเบิดสุแนวนั่นเลยเนาะคันแนวใดหูว่าแม่มักแนวใดเจ้าก็เฮ็ดไปส่งให้แม่โลด แต่ว่าเกี่ยวว่ามีดนั่นบ่เอาเด้
แม่เพิ่นกำลังสิเอาเงินมาให้เจ้าเพิ่นว่าเจ้าสิให้ข่อยนำบ่
ว่าแล้วเนาะเอาไผเอามันตัวนี้งานนี่ผู้ใดล่ำคนนั้นจังใดเด้
บ่แม่
เอามาบ่ทีเนี่ย มาละมา จะว่าเท่าใดเด้นี่มาเอาโลดหอดวางสิได้ ท่านเฮากับท่านมาบ่แห้งแล้วล่ะบัดที่เฮาเด้เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าท่านหาคุณแม่คำตันโอ้ยลูกสาวลาลูกสาวใหญ่เพิ่นมาแถมรางวัลให้ผู้ละลอยแปลว่าขาดจากเจ้ามาให้แก่ฉันหลาเอ้ยเงินเจ้าให้มาสิบ่เอาไปใส่ดอกเงินผู้ละลอยนี่สิบ่ใจไปใส่เก็บไว้เป็นควนถงว่าหาไปเมื่อนานเก็บไปนานนานถ้าไว้เป็นมูลของลูกถ้าให้บักทอบก็บักจอนนี่คือเสคุณเสคำว่าพาให้ว่ามังมีพ่อให้แล้วทอมีสิได้ทรงพรกับผลของเงินรางวัลแก่ฉันมานี่สาธุสาธุสาธุเด้อให้สวัสดีด้วยคันรวยรวยคันรู้ลาบตราบชีวิตท่านนั้นให้ยืนมั่นลอยกว่าปี เอาลอยเศร้าเด้ออย่าเอาหน่อยคือจังไม่คำตันเด้อนั่นเจ้าว่าโอ้ยเอาแต่เดี๋ยวนี้กับอีก20 ปีก็หอดพร้อมต้นนั่น <laughs> เอาล่ะฮะนี่เพิ่นมาเตรียมรางวัลให้ ผู้ละร้อยผู้ละร้อยผู้ละร้อยสาธุเด้อฉันขออวยพรให้ชัยโยสิทธิโชคโลกอย่าพานมันอย่าขออย่าไก่ไพ่ให้ห่างเหินย้ำเจ้ายกย่างเยินไปทินทั้งใดสวัสดีมีชัยปวไปเย็นมีทองหมู่พยามาตองสาธุเด้อขอให้สุขล้นล้นกุศลเพิ่มทวีคูณขอให้สุขสมบูรณ์ให้หน้าตากาขอให้สุขเสมอหน้าอย่าลอยล่าบาดเฒ่าแก่ขอให้สุขเพียงแท้ ให้คุณเขาให้นุ่มขึ้นถึงสิเฒ่าก็ให้ปืนเป็นนุ่มคือสาวขอให้สมเผาเพลวเอาเบิด เอาเบิด เดี๋ยวนี้ฟัง คอยได้ยินนั่นว่าลูกคอยนับลูกสาวลูกเขยลูกหยังเพิ่นจะมี12 คน
15 คน
เบิง12เฉพาะในหัน
เอาไม่ต้องตันมานับเอาน้ำเล่าตี
บ่ มี12เดี๋ยวนี้ฮัตมาแถม2 ครอบครัวฮัตมาแถม200คัน12นี่โอ้คือ
บ่ บ่อยู่
แม่นอยู่ได้อยู่ได้อันมาเด้อผู้หมวดกระไดหูจักว่าเจ้าของมียศมีหน้าที่กระไดเอาแบ่งสีแหล่ๆเขียวๆม่วงๆพุ่นเด้อ คอยสิประกาศซื้อเจ้าออกได้เจ้าบ่ท่านมาน้ำมู เอาละฮะนี่เพิ่นมาแถมคือเพิ่นมาทำบุญหาแม่คำตันบัดนี้ตัวฉันขอเรียกเอิญเชิญเรียกดวงจิตแม่ยาคำตันเด้อ ให้มาเด้อบัดนี้มาเบิ่งลูกเบิ่งเต้ามาทารับบุญรับกุศลน้ำลูกน้ำเต้าเมื่อนี้เพิ่นได้กินท่านหาบัดนี้ตัวฉันขอเรียกเอิญเชิญเรียกดวงจิตทั้งวิญญาณท่านโกไก่เฮือนบ้านว่ามาเด้อวิญญาณเจ้านอนในเขากลางป่าไก่เป็นแห่งเป็นกาเป็นงัวควายสร้างมาขอให้เจ้าว่าดวนมาของไอ้นางคันลาธรณีผู้เฝ้าที่แน่เด้อผู้มีฤทธิ์เดชกาหูตาเจ้าว่าเบิ่งเอาไปบอกข้าวแน่เด้อไปบอกข้าวแม่คำตันร้อนปุ๋ยแน่เด้อไปบอกข้าวลูกไส้เจ้าลูกสาวเจ้าลูกไผ่เจ้าลูกเขยเจ้าได้เททอดของกุศลขอให้บุญนำสู่ แม่ผู้ตายไปนั้นขอให้ไปถึงสันเมืองสวรรค์ฟ้า ย้อนย้อน แม่คำตันเอ๋ยขั้นแม่นตกบอนห่อนตอนเศร้าให้แม่เย็นขอแลนเข็นเว้นแลนตองให้ไก่นี่แต่มืออื่นตื่นมือเศร้าให้บุญโยแม่ลองลอยอย่ามีตกตำต้อยให้บุญซอยนำสู้หูถึงพรมเทวดาให้ซอยมาให้นำเดินว่ามาเด้อให้มาเอาบุ เจ้าให้มาเอาบุญเจ้าไปเน่านอนปราสาทใหญ่ ให้เจ้ามาไว้ไว้ ลาเป่าบุญมื่นเศร้า จังเมื่อฟ้า บ่ละสวรรค์ จังเมื่อฟ้า สู่สวรรค์ แม่คำตันนอนปุ๋ยเหี่ยว โอ้ย เด้อ สาธุ รับหูรับทราบมื้อเศร้าผลละแล้วจังสิมารับส่วนบุญกลกุศลเดี๋ยวนี้ลูกเต้าหลานเหลนลูกเพิงลูกเทียนลูกศิษย์ลูกหาหมอลำมาลำหาเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นหู้แล้วหู้หยังหู้ว่าบาปนั้นมีบุญนั้นมีสวรรค์มีนรกมีจังควรเสื่อมบอนถูกคนลืมเขาเฮาสิเกิดศรัทธาเพราะอาศัยศาสนานอพระโคดมเจ้าเฮาจะเป็นบุญอันตัดทากความเสื่อมเพื่อเป็นทั้งไตเต่าไปขึ้นสู่สวรรค์บุญเส้นท่านวานันทำเพื่อความสุขถ้าอยากหนีไก่ทุกไก่เสือคำสอนจากพระองค์เฮาไก่เร็วยังคำตัดสั่งเพิ่นตัดไว้มันมีอย่างฟังตัวฉันเสเบาซุ่มเจ้าให้เจอเอาบุญศีลท่านสามอย่างนี้ละเจ้าบอกเราเช่าพุทธใจเราบริสุทธิ์จังสิเป็นบุญใดแนวเฮาท่านแนวเฮาให้ถึงเสียดายกระเทิงห่วงจะท่ากะบอกวงท่านให้เสียมเสียศีลเลยเป็นของประกอบเกลือเยกเถือที่สองศีลน่ะเป็นของขัดเก่าจากโมโหหายจะมาปัญหาหุ่มปัญหาโลกแตกเพราะฉะนั้นแล้วเสืออยู่ในโลกของเฮาเสือบาปมีบุญมีนะโลกมีแล้วจังได้ว่าสร้างหยังสร้างน้ำทำบุญคุณหยังกับบ่ทอคุณทำลำหยังบ่ทอลำพเวทเทศหยังบ่ทอเทศมาไล่ไก่หยังกับบ่ทอไก่บ้านย่านหยังกับบ่ทอย่านตายสายหยังกับบ่ทอสายแน่นแค้นหยังกับบ่ทอแค้นเก่าเศร้าหยังกับบ่ทอเศร้าโศกโศกหยังบ่ทอโศกได้ผัวได้เมียเสียหยังกับบ่ทอเสียหัวกลัวหยังกับบ่ทอกลัวบาปลาบหยังกับบ่ทอลาบฟานมานหยังกับบ่ทอมานดอนตอนหยังกับบ่ทอตอนสิ่นปิ้นหยังกับบ่ทอปิ้นทองจ้องหยังกับบ่ทอจ้องดูคู่หยังบ่ทอคู่ฟ้าน้อยคอยหยังบ่ทอคอยบัดเสลมบาดเสตาย อันนี้บ่เอาเอาไปถิ่มทั้งพุ่นเขาแหงวงเล็บเด่นขันไม่แง่การขันให้เราเว้า เรื่องตายเอาสอดแจ้งสามแจ้งก็บ่แล้วเอาก็เกิดมาสังขารเพราะฉะนั้นแล้วก็เสือว่าเกิดมาแล้วก็มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเท่าละเพราะฉะนั้นเพิ่นจังเสือแล้วว่าในบุญในหลักศาสนาพุทธของเฮาเสือ ว่าศาสนานี่คือหยังศาสนาก็คือคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เพิ่นละกับวิชาตัณหากาดจากสันดานเป็นสยัมภูญาณตรัสรู้ด้วยพระองค์เองคือพุทโธแปลว่าผู้ตื่นแล้วพุทธะแปลว่าผู้รู้แล้วสมกับขั้นสรรเสริญของเพิ่นว่าอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เศร้าอย่ามาเทศให้ฟังแต่เวลา
ข้อยก็นึกว่าผัวเจะเป็นพระแม่แต่คือได้หลายแท้
คันคอยสิเทศแน่ก็โอ้ยจะมาเทศได้ยังวะเดี๋ยวแต่ตั้งหลักไว้หิวเก้าอี้มาสิมาฟังลำวะเนาะ
ว่าแม่นเจ้านี่ที่เมียนหมูอยู่กรุงเทพหลายๆ
แม่นคนนี้ละจัดการเลยอ่ะ อันนี้ทำทาซื้อๆดอกจ้าหน้าซ่องให้เจ้าลำก็คอยเฝ้าลำเบามักวันใดให้ลำเบามักวันใดนำมาแทงมาเจ้าเมหอคอยเมโหนำมาแลหามน้อย เว้าพื้นหมอลำการท่องบ่สู่ตั้งแต่หนีฉันเหรอ ขันหมอลำในปากสวนี่สู่บ่ได้สินั่งสู่นั่งสู่บ่ได้สินอนสู่นอนสู่บ่ได้สินอนกัดเอาขี้ลีดขี้ลีดนี่ละเมื่อนี้บ่ต้องห่วงมีแนวใดให้เลงมาโลดการลำเจ้ามาแข่งเด้อละแม่นละกะแข่งการลองการลำนะมากวาดใจคันวาดขอนทำเด้อวาดตามเขามากวาดเบามากวาดปากกะลำสั่งลำทอนลำสั่งลำสอนบาดสีพันดอนเนื้อสั่นเทมแมงโดยนันนานันเดียว เฮือบแม่มันโลดลาบ่แม่นห่านนี่พออีแม่เฮาดอก ห่านหมอลำตัวบ่เพิ่นผู้ใดเอิ้นว่าห่านเจ้าภาพดอกมัน เพราะว่ามันเพียงขี้โพนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาฮันนี่เจ้ามาแข่งได้ละแม่นละกะแข่งกันลองกันลำมักวัดใดคันวาดทอนทำเหนือวาดตามเขามักวาดเบามักวาดปากกะลำสั่งลำสอดบาดสีพันดอนเนื้อสันเทียมแม่เทียมแม่เทียมแม่หรือเสมักว่าแต่กะลำเจ้าเดินดุงหรือเสมักวาดหงเสินบุญถึงฟาร์มลำวาดเจียวหาผาละกุลาไพยันเข้าเดินคำปางโกโกลาให้หาบของมองไปหน้ามาหลังมีดปีเลยเราบ่มีหมู่บ้านบ้านถิ่นพอไพ่จะระบายน้ำบุญถึงด่านป่าโพ ผู้ลังคนพ้นนั้นละกะตู ตังตุ อันตัวว่าปูปาหลานอันว่ามีนี่ท่านว่ามาเดี๋ยวนี้ลำวัดนางนี้ให้ได้ไปหาครูนางโมลาเนี่ยละแม่นก็โสกบ้างให้แก่โจ เมียบ่ละนางบึง งับแน่เด้อแก้วนั่นคำมาก อันยุกไก่ปานนั้นเพราะว่าเสือเอิ้นซื้อขอกันบ่จักซื้อจะคนเด้อเพราะว่าบ่ได้ใส่แว่นตา บ่หยับมาเด้อ ผู้ดักกันหงมีแต่ผู้สาวอ้อยต้อยพะนะ เอาหันนี่แม่เอ้ยแม่ขันนั้นนี่แม่เอ้ยแม่ขันเดิกแต่ละมาพ่อป่านนี่เดิกมาแล้วได้ยินหยังได้ยินลมพันตะละใบทองดังยาวดังยาว ดังยาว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 แค้นเบาละพอหาอังนังพองหากระดังตรงใส่หัวคิดหอดผู้พมบ่ท่านเห็นคิดหอดผู้พมบ่ท่านเห็นขั้นเบาแต่ละคุ้มมากวันไปใจห่อนจังละมาดึกผ่อนผ่อนย้ำเมื่อเขาไปนอนมีคู่สอนใครแน่ก็จะผู้ใด คนใดนอนซ้อนโดนโดนหลับฟ้าห้องคนหลับฟ้าห้องเทพารังเกียรติหนหวยปัดลาโตคนช่วยโยตามคนห่างจังละว่าโซต่างลางขันซาตาของนางสัมมาเปียต่างลาง ต่างลาง ต่างลางต่างลางต่างลางยันนางเดือดอยผัวพงหาหังพงหากะบุญทางแก่เทนน้ำลุนลีไหลจูกลงจากน้ำลุนลีไหลจูกลงจากผู้ใดได้มามากลับล้อมทางนองจังละว่าเจ้าต้องลองขอไปเป็นเมียสองนั่น อันขึ้นไปหยังก็เยี่ยใหญ่มูนั่น เอามา ได้มาจักลอยเก่ามาสักก้อน <laughs> เดือดร้อนเบิดลูกไม่แย่คำตันบัด นี่ละ อย่าสะเอิญบอกแล้วว่าจะสะเอิญไม่แย่การขันเอิญไม่แย่การมาเราเอิญเบิดขึ้นบน เอาฮันนี่เพียงเอ้ยเพียงพอเราเต้าเอาสันนาละดังฟ้าผ้าขับปาราทับยืนบุ๋มปั๊มคงไม่เราบ่แค้นเน่ามาเจ้าเสาเลยบ่ได้ยาเดได้โบปั๊มมาละไปเลยบ่ถอยนั่นนามนั่นแล้วอุดทังกังมนมาละวะละไฟเรามาอุดทังโกว่าเข่งสายใหญ่ยาวเท่ายืนนี่ละเดินมาละเป็นเน่ากาว่าโยปากเป่าได้ยินเขาวันนองอันมองสองข้างแก่ทางสัตว์ท่านเลยแม่นสร้างบ้านยางเดินไปคนละทะโลไฟสางเด็กไฟบ้านแก้วเฮาไปแต่ละบ้านแล้วโบดอดนอนต มาเพียงสาออกนาเอามาอีกแล้วไปทางพุ่นก่อนเด้อลูกหลานเด้อยับไปทางภาคเขา พดเอ้ยมาเอิญ แม่กำลังเก็บอยู่ยะสะเฝ้ามากวนกันเมื่อนี่ ได้โอกาสมาหายโจรคอยสิเน็บ ใส่เชตะแล่ไว้ในละไม่ มาแล้วอีกคณะเมืองพยัคฆ์วันลบมาแล้ว สาวเกสร วงเล็บใหญ่แหล่ กับลูกศิษย์ลูกหาม มา เมื่อนี้มาสู่หน้าสู่ตาหลายหน้าหลายตาหมอลำหลายก็ผู้ฟังกันแล้วกันละเมื่อนี้ เอาฮันนี่เพียงเอ้ยเพียงพอละแต่ว่าสันนั้นการปาข้าขับกะละทับเดินดุงฟังพงในเราหมอแค้นเงามาเจ้าเจ้าเลยบ่ได้โยเสได้โอปั๊มมาละไปบ่ถอยนานนานนั่นแล้วงุดตังขังนั้นนอละบาละคอยไหลมาอุดจังก็บ่เข่งสายใหญ่เงาเท่ายืนลีลาเดินนอละแม่นเฮากะว่าโยปะเป่าได้ยินเขานอหังอันมองจองทางแค่ทางสัตว์ท่านเลยเมนสร้างมันยังเดินไปคนละตะโลไฟสารเด็กไฟว่านแก้วเข้าไปแค่ละมันแล้วโบดอนนอนก็มาเข่งสาออกงานออกหน้าไปพอละแมนคุยอุดทันนี้ก็คุยคุยแจงลมตันว่าโยสัมย่อยก ย่อยกเกกโยมาตองกะเดกะกองไก่วัดเลยเวลาพานมวนเด้อ นั่นแล้วนั่นนางวุฒตังขังบังนี่เรบานโซเซลเพื่อสายชาติฟ้าเหลวแนวปปนาสันมีเทาวันเคอดึงจองตุงบงตุนมีเสียงสักส่วนโยงเลียงป่าละสอดางอยู่น้ำสองขอบข้างมันห้องสองคนบินเข้ามาสู่ตุนห้องบนวัดพาสา สาแล้ว มึงย่องเข้าไปบ่ว่าแม่มึงเมียจังเม็ดติ <laughs> ตบมือย่องย่อง ว่าดงเอ้ย โอ้ย ดงเอ้ยดงดอนนี้ผมมาลีคณาหลากนางเอ้ยจักกะผากมีความพร้อมมาหอมกลัวอยู่ทั่วดง เหลียวเบิ่งแนมทองมีคงคำหวยได้ลำทานน้ำไหลผ่านละมียางไก่ยางไก่มาตำตอนย้อนละลง คะ โอ้ย โอ้ย เด้ อนั่นนา ขึ้นได้ไปละเอาใส่ของบัน ก็ให้แม่นี่จังน้อยเนี่ย พินขึ้นซะแม่พิน โอ้ยมันสิได้ วะ จังสั้นไหนแม่ เอามาพี่น้องไทยบ้านหนองแอกหนองหอยบ้านอุ้มจันทร์ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ชักเต้า น่ะ ว่าตัวใหญ่ใหญ่มู ใหญ่ใหญ่มู นี่แล้วคือแม่ใหญ่คำตันค่ะเด้อเด้อเนี่ย Thank you thank you สาธุ สุขภาพแข็งแรง จ้าอันหมูกินเขาโยนั่นจะสะเฝ้าเด้อ ใจเย็นเย็นโลดกินโดนโดนจะสะเฝ้ามา ให้แม่เอาผู้เดียว <laughs> เอาเด้อละผู้นี้ละแม่เอาเด้อละผู้นี้ละแม่แม่เอ้ยแม่ขันเลิกแต่ละมาพ่อป่านนี้ขันเลิกแต่ละมาพ่อป่านนี้บัดนี้การท้องลำยาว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 รวมตีแข้งจะเอาแข้งจะละเจ้าเขาใส่กันบัดนี้ระดับพังเบึงศรัทธาบัด